อันนี้อันนี้ไปโดนอะไรมาเนี่ย
เออเอาดินสอมาทาครับ
ฮะ เอาดินสอมาทา
ใช่
ครูนี่
โอ้โห
เออ รอ
ใครทาให้หนู
ทาเอง
ตัวเองครับ
ทาเองครับอืมอยากเป็นผีเหรอ
มีสองคนครับ เอมิวกับ วีทครับ
เหรอ ไหนดูดิ อ้าวไหนดูดิหันมา
ครับ
โอ้โห
ยับเลยนะ
ใครอีก
เอมิว
เอมิว
ไหน
เอมิวขอบตัง ดำดำเลยมิว
โอ้โห
อามี่ อามี่ก็เล่นไม่ใช่เหรอ
มีด้วยเหรอ
มีด้วย
โอ้
ดำเลยมี่
ดูพวกนี้
ผมไม่ตาด
อันนี้โหดสุด
ปีแม็ก อันนี้ตัวอันนี้หัวหน้าแดงครับ
อืม
นี่หัวหน้าแดง